ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับของเล่นกันอีกแล้ว แล้วเราก็จะมาเปิดกล่องกันนะครับกับเจ้าของเล่น ที่อยู่ตรงนี้ คืออะไรเอ่ย โอ้มันคือ dolphin นะครับ คือเจ้าปลาโลมานะครับอ่ะก่อนจะไปแกะกล่องนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้นะครับ แล้วกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค กดเลยนะครับ กดกดกด แล้วกดแล้วก็มาดูกันเลยครับ เปิดกล่องมาเลยครับ ด้านนี้ นี่ด้านหลังหุ้ยมันมีสองสี เราจะได้สีอะไรเอ่ย สีน้ำตาลหรือสีน้ำเงิน ครับแทนแทนว้าว ดูสิ เราได้สีน้ำเงินนะครับ เปิดสวิตช์มาก็จะมีไฟ นะโอ้ยโอ้ย
Dolphin.
กินปลาอยู่ด้วยมาดูมันวิ่งหน่อย เป็นระบบชนถอยนะครับ ชนถอย นะครับ นี่แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ เป็นปลาเหมือนกัน เห็นไหมเป็นชนถอยนะครับ ว้าวมาดูกันต่อครับโอ้ยนี่ตัวนี้เท่มากเลยครับ เป็นมังกรในการ์ตูนเรื่อง How to Train
Dragon.
เป็น dragon นี่มาแล้วครับนี่มาโชว์หูปีกเบิ่มเลย ครับ ตัวนี้ชื่อเขี้ยวกุดครับ เขี้ยวกุด โอ้ปีกใหญ่มากกว้างมาก อันนี้คือพระเอกของเรา โอเคประมาณนี้พอครับแล้วก็ปิดสวิตช์ตรงนี้ นะ วางไว้ มาดูตัวอื่นต่อครับคอกโคได เอา จระ
Crocodile.
เข้ชนถอยครับ elephant ช้าง
Elephant.
ไปเลย ตัวนี้ก็ tiger ตีกลอง
Tiger.
ตัวหนึ่ง Dinosaur Spinosaurus
Spinosaurus.
Monkey
Monkey.
นี่มี monkey แล้วเราก็ต้องมีคิงคอง มันเหมือนเป็นลิงใหญ่
King Kong.
โอเคครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากเพื่อนกดติดตามตรงนี้นะครับ กดก่อนนะ กดเลยแล้วกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ bye bye